น้ำสะอาดเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเป็นสุขภาพอนามัยของเด็กนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเราแล้วก็ชุมชนใกล้เคียงซึ่งถ้าเกิดน้ำไม่สะอาดเนี่ยเด็กๆก็จะมีอาการเจ็บป่วยได้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพที่ให้ตำรวจตระเวนชายแดนเราเนี่ยดูแลเรื่องน้ำสะอาด ปรากฏว่ากรมอนามัยมีโครงการนี้พอดีเลยก็ได้มาประชุมกันวางแผนว่าจะศึกษากันเรื่องอะไรที่จะตรงกับความต้องการของตำรวจตระเวนชายแดนเราที่สุดนะครับเราก็ได้ตกลงกันว่าเราจะมีครูนิเทศผบ.ร้อยนะครับแล้วก็นายตำรวจ ที่เป็นครูใหญ่เนี่ยกองกับละสี่คน นะครับมาอบรมร่วมกันเพื่อที่จะได้ไปเป็นครูแม่ไก่ไปนิเทศให้กับโรงเรียนที่เหลืออีกสองร้อยยี่สิบสองโรงเรียนโดยเราทำทุกภาคภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ทุกกองกับนะครับก็จะมีครูแม่ไก่กองกับละสี่คน
จากการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับได้เสด็จเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับแล้วก็มีพระราชกระแสรับสั่งเกี่ยวกับน้ำดื่มสะอาดซึ่งทางกรมอนามัยร่วมกับทางสำนักงานกปรนะครับตลอดจนสำนักน้ำบาดาลนะครับก็ได้ลงมาให้ความช่วยเหลือโรงเรียนนะครับที่มีปัญหา
กรมอนามัยได้ทำเรื่องของการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำบริโภคนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีการเก็บตัวอย่างน้ำที่ทางโรงเรียนเนี่ยใช้ดื่มใช้ล้างหน้าแปรงฟันนะคะซึ่งตรงนี้ให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะคะพอเราเฝ้าระวังแล้วเนี่ยเราก็ต้องคืนผลคืนผลนะว่าผ่านเกณฑ์หรือเปล่านะคะตัวไหนไม่ผ่านเกณฑ์หรือว่าผลเป็นอย่างไรนะคะแต่นี้เป็นโปรเซสที่เราดำเนินการโดยที่ทางหน่วยงานนะคะคือทางศูนย์อนามัยของกรมอนามัยที่อยู่ในพื้นที่ก็จะไปเป็นพี่เลี้ยงนะคะถ้าหากว่าไม่ผ่านเกณฑ์ตัวไหนก็จะมีให้คำแนะนำในแนวทางแก้ไขนะคะนี่เป็นกิจกรรมแรกนะคะที่ที่ที่เราเน้นในการที่จะต้องเฝ้าระวังคุณภาพน้ำนะคะ
ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับได้ดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลนะครับโดยการเจาะ นะครับแล้วก็ก่อสร้างบ่อน้ำบาดาลรวมถึงก่อสร้างระบบเป็นประปาบาดาลนะครับ แล้วถัดมาก็จะเป็นการก่อสร้างระบบผลิตน้ำดื่มสะอาดด้วยระบบ Reverse Osmosis นะครับเป็นน้ำดื่มสะอาดที่มีคุณภาพสูงบริการแก่นักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ในการที่หน่วยร่วมสนองงานโครงการพระราชดำริให้มาให้ความช่วยเหลืองานของโรงเรียน ก็ทำให้กิจกรรมเรื่องปัญหาของโรงเรียนที่มีอยู่ได้รับการแก้ปัญหาที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ แล้วก็สนับสนุนให้ครูมีความมีองค์ความรู้เพิ่มขึ้น ที่จะมาดำเนินการให้มีน้ำสะอาด ตลอดจนการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่เพื่อนครู แล้วก็ถ่ายทอดความรู้สู่นักเรียนครับ เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตน์ที่ทรงมีพระราชกระแส แล้วก็ทำให้ครูนักเรียนนะครับ แล้วตลอดจนถึงชุมชนมีน้ำดื่มสะอาด มีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้สนองงาน แล้วก็ทำให้ภารกิจงานของพระองค์สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ